วอนปู่หนูอินเสกใจเกือกดินให้เป็นดาวจรัสฟ้าเสกให้คนฮักให้คนเมตตา ปรารถนาสิ่งใดให้พบเจอขอบารมีพระราชสิงห์โสคิดแน่เด้อให้รวยล้นฟ้าคนหักล้นเลอ ชีวิตจากสิไปสิเลอวอนปู่เมตตา
ขอเชิญเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพระกลิ่งมงคลชีวิตและพระผงปิดตามงคลชีวิตรุ่นรวยพันล้านณบริเวณมณฑลพิธีวัดป่าพุทธมงคลตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์วันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มพิธีพุทธาภิเษกเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปโดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์นั่งปรกอธิษฐานจิตนำโดยหลวงปู่ไพฑูรย์ปภาโสวัดมาลุวาคณารามจังหวัดร้อยเอ็ดพระอาจารย์ปฐมกันตวีโรวัดหลุบอีเทิงจังหวัดกาฬสินธุ์พระอาจารย์ณัฐพลอธิจิตโตวัดภูพระจังหวัดยโสธรและพระอาจารย์วิชิตชัยวิชิตมาโรวัดอัมพวันแก่น้อยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งวัตถุมงคลรุ่นนี้เป็นดำริและได้รับการอนุญาตจากหลวงปู่หนูอินกิติสาโรเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคลให้ดำเนินการจัดสร้างพระกริ่งมงคลชีวิตจำนวน สี่พัน องค์และพระผงปิดตามงคลชีวิตรวยพันล้านจัดสร้างจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน องค์เพื่อนำรายได้ร่วมสมทบทุนในการจัดตั้งมูลนิธินิรันดร์คลาจารย์ในนามคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกจึงขอเชิญชวนสาธุชนร่วมพิธีครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันและขอเชิญสั่งจอง Walk in พร้อมกันหลังจากเสร็จพิธีดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook พงษ์สัตหีบและมนัสบางนา
วอนปู่หนูอินเสกใจเกือกดินให้เป็นดาวจรัสฟ้าเสกให้คนฮักให้คนเมตตา